สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำเป็นเกมนะครับ เป็นเกมที่เล่นบนเว็บนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับ การป้องกันแก๊ง Call Center นะครับ สำหรับคนที่อยากจะเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจะทำอะไรแบบนี้จริงๆนะครับ ก็สามารถ เรียนได้นะครับอ่า add Line add ใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ โดยเว็บนี้นะครับ เราสร้างมาจาก เอ ไอ นะครับ ให้เป็น เกมนะครับเป็นเกมเป็นให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ อ่าป้องกันแก๊ง Call Center นะครับ ตัวทั้งระบบเนี่ยสร้างมาจาก เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่จริงแล้วจะมีเสียงเพลงด้วยครับ แต่ผมปิดเสียงเพลงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะ ไม่ได้ยินเสียงพูดนะครับ เสียงเพลงอาจจะดัง แล้วก็เวลากดปุ่มเนี่ยก็จะมีเสียงด้วยครับทำให้มี active กับผู้ใช้นะครับเล็กน้อยอ่าเดี๋ยวดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยก็เลือกช่วงอายุนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเพศครับ อ่าแล้วก็ คลิกว่าคุณเคยโดนแก๊ง Call Center ติดต่อมาหรือเปล่านะครับ เคยหรือไม่เคย เสร็จแล้วก็กดเริ่มเกมครับ นี่ก็ทำการเริ่มเกมเข้ามาครับ ก็จะมีคำถามครับห้าข้อ อ่าแล้วผมก็จะตอบไป เวลากดตอบเนี่ยก็จะมีเสียงดังตึ๊กๆด้วยนะครับอ่าแต่ในนี้เนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ ผมปิดเสียงไว้ก่อน นี่เราก็ตอบไปครับ เสร็จแล้วกดส่งคำตอบครับ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ได้คะแนนเต็มห้าเต็มห้าครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวแบบทดสอบให้ความรู้ครับ เกี่ยวกับ การป้องกันแก๊ง Call Center ครับ ที่ทำมาจาก เอ ไอ นะครับ ถ้าใครสนใจตัวโค้ด อ่าตัว หรือความรู้นี้ครับ ก็สามารถ สั่งซื้อได้ครับ หรือว่าอยากจะเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าอยากจะเรียนเขียนทำแบบเนี้ยนะครับทำจาก เอ ไอ นะครับ ก็สามารถทักมาคุยทักมาเรียนกันได้ครับ add ไลน์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ